เมื่อเดือนมีนาปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็ได้รับการติดต่อติดต่อจากททท ให้ไปแสดงในงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในวอชิงตันดีซีอะค่ะ เราก็จัดนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรีไปแสดง พอไปแสดงเสร็จแล้วก็เหมือนปกติอะค่ะ แล้วก็ ให้ให้ใบขับขี่กับเจ้าหน้าที่ททท แล้วก็เซ็นรับรับรับเงินที่ค่าค่าที่เราไปแสดงนาฏศิลป์กับดนตรีเนี่ยค่ะ
นางสาวสุธีรานาควัชระผู้ก่อตั้งคณะนาฏศิลป์โสมภาในแถบกรุงวอชิงตัน
แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ประมาณ เดือน
เปิดเผยกับ
เดือน
Voice of America ภาคภาษาไทยถึงเหตุผลและที่มาของการร้องเรียน
ปีหนึ่งปีหนึ่งปี ปีสองพันยี่สิบ
และแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้อำนวยการ
ก็ได้ได้
และรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท สาขานครนิวยอร์ก ที่แอบอ้างใช้สำเนาใบขับขี่ของเธอเป็นหลักฐานในการเบิกค่าใช้จ่ายโดยไม่ถูกต้องเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ผู้อำนวยการททท แล้วก็รองผู้อำนวยการททท ทั้งทั้งสองสาขานิวยอร์กอะค่ะ เอาใบขับขี่ของเรา แล้วก็เอาลายเซ็นก๊อปปี้ของลายเซ็นของเราเนี่ยไปปลอมแปลงเอกสาร แล้วเพื่อจะบอกว่าเราเนี่ยไป รับ รับจ้างขับรถให้ให้ทททแล้วคือค่ารถแล้วเป็นคนขับรถค่าตัวค่ารถ สี่พัน เหรียญแล้วก็มีเขียนว่าชื่อดิฉันนะคะว่าเป็นคนรับเงิน สี่พัน เหรียญนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะก็คือเพราะว่าตอนนั้นเราก็ ไม่ได้อยู่ที่ตอนนั้นเราไปเยี่ยมเมืองไทยพอดีค่ะคือแล้วเราก็ไม่เคยไปขับรถให้ใครด้วยค่ะเราก็เลยก็เลยทราบแล้วแหละว่ามีเรื่องทุจริตนะคะ
คณะนาฏศิลป์โสมภาเป็นกลุ่มนักแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและเอเชียเพียงไม่กี่คณะในแถบกรุงวอชิงตัน ที่มักจะได้รับการติดต่อให้ไปแสดงในงานต่างๆในสหรัฐอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะจากหน่วยงานของไทย เช่นสถานเอกอัครราชทูตไทยหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สุจิตราทราบด้วยว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่ถูกแอบอ้างนำเอกสารไปเบิกจ่ายเท็จ โดยมีคนไทยในรัฐแมสซาชูเซตส์อีกคนที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเธอโดยทั้งสองได้ตัดสินใจยื่นร้องเรียนกับต้นสังกัดหรือสำนักงานททท.ที่กรุงเทพ รวมทั้งส่งหนังสือไปถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ดูแลในเรื่องการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐไทย ขณะเดียวกันก็ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่ในรัฐแมริแลนด์ รวมทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ ของสหรัฐ
ที่มันมันมันทำให้เรา ต้องไปต้องไปแจ้งตำรวจเพราะว่า ผู้ที่เอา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 ลายเซ็นกับเรากับใบขับขี่เราไปปลอมแปลงเนี่ยพยายามติดต่อเรา เออคือเขาพยายามเท็กซ์มาหาเราอะค่ะว่าเขาบอกว่าเขาจะขับรถมาหาเราที่บ้าน จากนิวยอร์ก ตอนนั้นพอพอเรารู้ว่าเขาจะมาหาเราถึงที่บ้านเราเริ่มกลัวแล้วเพราะเพราะตอนนั้นเขาทราบแล้วล่ะค่ะว่าเรารู้เรื่อง
ผู้สื่อข่าว VOA Thai พยายามติดต่อไปยังสำนักงานททท.ที่กรุงเทพ ก่อนจะได้โทรศัพท์พูดคุยกับนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยได้รับคำตอบสั้นๆว่า กรณีดังกล่าวนั้นทางททท.ได้ดำเนินการสอบสวนเสร็จสิ้นไปแล้ว และมีคำสั่งไล่ออกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่นเดียวกับนางสาวสุธีราที่บอกว่าก่อนหน้านี้เธอก็ได้รับแจ้งในผลการดำเนินการของททท.กับเจ้าหน้าที่ทั้งสองแล้ว แต่เธอก็คาดหวังที่อยากจะเห็นการสอบสวนและการตรวจสอบการทุจริตในลักษณะเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับกรณีอื่นๆ
คิดว่าพอใจในระดับหนึ่งนะคะว่าว่าว่าท่านผู้ว่าเนี่ยค่ะสอบสวนจริงนะคะแล้วก็ติดตามผลให้จริงนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าททท.ณที่นี้ด้วยนะคะก็คือพอใจแต่ว่าสิ่งที่เราออกมาพูดกับสื่อเนี่ยค่ะมันไม่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับว่ากรณีของเรากรณีเดียวเราอยากจะขอให้ทางททท.เนี่ยช่วยตรวจสอบ ตรวจสอบภายในด้วยว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่ากับคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าคนไทยที่เคยทำงานให้ททท.ในอเมริกาเนี่ยเขาเคยเจออย่างเราหรือเปล่า
นางสาวสุธีราซึ่งในอีกด้านเธอมีอาชีพหลักเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยด้านแรงงานและการค้ามนุษย์ของบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการนโยบายให้กับหน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐหลายแห่ง เธอยืนยันว่าอยากจะให้กรณีของเธอเป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับและให้ความสำคัญกับปัญหาการทุจริตในสังคมไทยให้มากขึ้น
คนชอบถามเราว่าทำไมเราจะต้องออกมาบอกคนอื่นด้วยมันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเราเองก็ไม่ได้เสียเงินคนที่เสียเงินคือรัฐบาลไทยใช่ไหมคะงั้นมีมีเหตุผลหลักสองเหตุผลที่เราอยากจะให้คนอื่นทราบคือหนึ่งถ้าเกิดว่าคนหนึ่งทำผิดกฎหมายแบบว่ามีการแบบว่าทุจริตผิดกฎหมายเอาของคือ identity fraud นะคะเอาของเอาเอกสารคนอื่นมาปลอมแปลงเราก็อยากจะเห็นว่าคนนี้ได้รับเอ่อได้รับการผลทางทางวินัยหรือทางกฎหมายยังไงอันนี้มันมันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะคือเขาเอาของเรามาทำใช่ไหมคะอันที่สองที่สำคัญและซึ่งสำคัญอาจจะสำคัญกว่าส่วนตัวด้วยซ้ำคือเราอยากจะให้ประชาชนไทยเนี่ยค่ะมีความตื่นตัวมากขึ้นเรื่องทุจริตนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยวงเงินนิดเดียวแต่มันเป็นเป็นคล้ายๆแบบว่าสัญลักษณ์ของการทุจริตในระบบนะคะซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงในจุดเล็กๆได้เนี่ยเราอยากจะให้ว่าให้มันมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในระบบที่มันใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าประชาชนยิ่งตื่นตัวมากขึ้นนะคะคิดว่าการทุจริตก็คงจะลดลง ใช่
รายงานข่าวจากสำนักข่าวประชาไทยระบุว่า ความคืบหน้าในการร้องเรียนไปยังสำนักงานปปช ยังอยู่ในการพิจารณาของสำนักงานไต่สวนการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจเป็นเวลาราวหนึ่งปีแล้ว และยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริง และรอผลการตรวจสอบภายในจากทางททท.อย่างเป็นทางการ ซึ่งหากผลการตรวจสอบพบว่ามีมูลก็จะมีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงตามกฎหมาย
Washington Convention Center หรือมันแอตแลน มันแบบรูปเยอะมากเลย Convention
และเสนอคณะกรรมการปปช.เพื่อชี้มูลความผิด หากเป็นความผิดทางอาญา ก็จะส่งอัยการเพื่อฟ้องคดีต่อไป พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ